คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส เราจะไปกันที่สายที่สี่ครับสายที่สี่น้าผีคนนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับเรื่องราวที่อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยที่ได้พบเจอกับความลี้ลับบางอย่างในระหว่าง กิจกรรมการเรียนถ่ายทำหนังสั้นเหตุการณ์นี้ย้อนกลับมาย้อนกลับไปประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วครับ น้าผีมาพร้อมกับเรื่องเรื่องสั้นฮะมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กันเลยครับสวัสดีครับน้าผี
สวัสดีครับคุณแจ็คและว่าท่านผู้ฟังกว่า สี่หมื่น อ่ากว่ารายนะครับ
โอ้โหน้าผี นี่ <laughs> เดี๋ยวนะนี่ท่านเจ้าพญาปะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ผมเพิ่งโทรมาครั้งแรก
ไม่ไม่ใช่ท่านเจ้าพญานะ
ไม่ใช่ครับเพิ่งโทรมาครั้งแรกครับ
พี่เด่น ผมจำเสียง
<laughs> สวัสดีครับพี่แจ็ค
ผมจำเสียงพี่เด่นได้พี่เด่นหวัดดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โหทำไม
ก็อวยพร
ฮะ
ให้พี่แจ็คมีความสุขมากๆนะครับในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับ
ขอบพระคุณมากๆครับพี่เด่นนี่เราไม่ได้คุยกันมานานมากเลยเนี่ยสบายดีนะพี่
นานครับผมไม่ได้คุยกับคุณแจ็คเลยผมคุยกับคุณตั๊กอย่างเดียวเลย
พี่พี่คุยพี่คุยกับเมียผมเหรอ
เออ เฮ้ยอ้าวดูมีเรื่องเลยดูมีเรื่องเลย
หยอกหยอก หยอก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 พี่เด่นเป็นไงสบายดีไหมเนี่ย
สบายดีครับ
โอ้ไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันเลยเพราะว่าพี่เด่นที่ผมทราบมางานเยอะมากงานยุ่งมาก
สบายดีครับ ครับ
เออนะฮะแล้ว
น่าจะเยอะนิดนึงเลยครับ
แล้วอยู่ๆพี่เด่น ก็โผล่มาในชื่อของน้าผี
เอาพอดีคุณวี่เขาบอกว่าอยากให้เซอร์ไพรส์
อ๋อไอเนี่ยนะ เอาไอนี่ไอนี่คือต้นไอเดียเหรอต้นคิดเหรอ
ไอ้นี่แหละ อันนี้คือต้นไอต้นไอเดียต้นไอเดียนัดประมาณสองอาทิตย์นะนัดล่วงหน้าสองอาทิตย์เลย
เออเพราะว่าผมก็บอกเอ๊ะนะผีใครมันก็ไม่ยอมบอกผมนะผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวไอ้วี่โทษนะคุยคุยแบบพี่น้องเดี๋ยวเกิดว่าเขาฮัลโหลมาแล้วกูทักเขาพลาดเนี่ยมันจะเสียเซลล์นะ
อ่า
เออแต่พอเป็นพี่เด่นอ๋อโอเคท่านเจ้าพญา
เออ เจ้าพระยานะ
ท่านเจ้าพญานะครับ
โอ้ โหปีปีนี้เลยไม่ได้ไปกินอะไรนะส้มตำที่พระรามเก้าเลย
ใช่ปกติเนี่ยเราจะกินส้มตำตรงไอ้ลาบพระรามเก้าตรงนี้นะ
อะไรนะลาบอ้าลาบพระรามเก้านะ
ทุกปีทุกปี
ทุกปี
เออนะฮะเดี๋ยววันไหนพี่เด่นว่างๆก็มาหาน้องบ้างนา
เออ ได้ได้ได้บอกพี่ไปละ
ได้
บอกจะปิดร้านกันเลย
ได้ครับผม
<laughs>
มาพี่เด่นมาถึงตรงนี้ต้องมาเล่าเรื่องให้พวกเราแล้วฟังกันแล้วฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขาเล่าให้ฟัง
ครับเรื่องนี้โทษทีนะชื่อเรื่องอะไรนะ
เรื่องสั้นครับ
<laughs> เรื่องสั้น
อืม
คืออย่างนี้ครับ เอ่อปกติเนี่ยพี่แจ็คพี่แจ็คจะทราบอยู่แล้วว่า เอ่อผมเนี่ยบางทีก็จะรับหน้าที่บทบาทหนึ่งก็คือเป็นอาจารย์วิทยากรไปพูดที่มหาลัยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
เอ่อปกติก็จะสอนประจำอยู่แล้วล่ะวันวันหยุดอะไรเงี้ยนะครับก็จะไปสอนแต่ว่าคราวนี้มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น
อืม
กิจกรรมพิเศษคือไปพูดไม่ได้สอนนะครับไปพูดไปไปคุยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ที่มหาลัยแห่งหนึ่งทาง ภาคอีสานกันละกัน
ได้ครับอืม
ครับทีนี้ก็ ต้องขอบคุณรายการ The Ghost ด้วยนะเพราะว่าผมไปถึงเนี่ยทุกคนรู้จัก
อืม
<laughs>
เขาฟังเสียงเขาจำได้
เด่นเด่น เออ
<laughs> ท่านเจ้าพญาโธ่
เออก็ก็จะจำได้ใช่นี่ใช่อาจารย์เด่นที่ไปโทรไปละ
ครับ เออ
เออก็ตลกดีนะครับก็ก็ไปก็ไปที่อ่ามหาลัยแห่งเนี้ยก็ไปนั่งพูดคุย
ครับ อืม ครับ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือคนก็เริ่มจำได้คราวนี้อาจารย์ ในคณะที่ไปนั่งคุยเนี่ยท่านหนึ่งเนี่ย เขาก็จำได้แล้วเขาก็อยากจะ อยากจะเล่าต่อเรื่องเนี้ย
อืม ครับ
ให้ฟังนะครับ ก็เลยบอกว่าเออฝากฝากผมหน่อยว่าให้ไปช่วย เล่าในรายการให้หน่อย
อืม
นะครับผมก็เลยเก็บเรื่องนี้มานะครับแต่เรื่องเรื่องนี้ถูกเล่าไว้ น่าจะเป็นเดือนละ
ครับ
นะครับแต่ว่า เรื่องนี้ย้อนกลับไปประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
นะครับพี่แจ๊คขออนุญาตเล่าเรื่องนี้กันละกันนะครับแทนอาจารย์
ได้ครับ ครับ
คืออาจารย์ท่านเนี้ย เขาเคยเป็นนักศึกษาที่มหาลัยแห่งนี้มาก่อน
อืม
นะครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนั่นก็แกก็เป็นนักศึกษานี่แหละ แล้วคราวนี้แกก็เล่าให้ฟังว่าช่วง เวลานั้นนี่ก็คือ
อืม
แกได้รับ รับ มอบหมายจากอาจารย์น่ะประจำวิชาเนี่ย
ครับ
ให้แต่ละให้แต่ละคนเนี่ยจัดกลุ่มกันแล้วก็
อืม
ทำหนังสั้นขึ้นมา
ครับ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเครื่องไม้เครื่องมือมันก็จะอาจจะยังไม่ได้คอมแพคขนาดแบบว่า
อืม
มากนะครับเอ่อคุณภาพอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้างก็คือในระดับนักศึกษาทำกัน
ครับ
ก็ง่ายๆอะไรเงี้ย คราวนี้วิธีการก็คือเซตกลุ่มขึ้นมากลุ่มละแปดคน
อืม
อาจารย์ก็อยู่ในกลุ่มหนึ่งที่ตัดสินใจจะทำ หนังสั้น
อืม
ที่ที่ให้เรื่องว่าเรื่องสั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
คือใจความมันคือต้องการทำ เรื่องสั้นวิดีโอเรื่องสั้นเนี่ย สื่อสารให้เห็นว่าในมหาลัยเนี่ย
อืม อืม
มีอะไรบ้าง
ครับ
มีภาควิชาอะไรบ้างแล้วเขาเรียนยังไงผ่าน ผ่านไอ้เรื่องสั้นเนี่ย
อืม
นะครับ
ครับ
เขาก็ตัดสินใจว่าจะทำเรื่องเนี่ย ทีนี้ในระหว่างที่ ทำทำการถ่ายทำเนี่ย
อืม
มันจะไม่ได้ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาเรียนแต่
ครับครับ
มันก็เป็นช่วงเวลาที่หลังจากเลิกเรียนหรือพักเรียนไปแล้ว
อืม
นะครับก็จะเป็นช่วงเย็น
ครับ
ก็จะหนักๆไปทางช่วงเย็น คราวนี้ทุกคนก็เตรียมงาน ด้านล่างคือ เล่าให้ฟังก่อนว่าตัวตึกเนี่ย <coughs> ผมเห็นแล้วแต่มันมันถูกรีโนเวทไปแล้วนะครับ
อืม
ตัวตึกเนี่ยเป็นขนาดสี่ชั้น อ่าเป็นรูปกึ่งตัว L
ครับ
นะครับถ้าเราหันหน้าเข้าเนี่ย พื้นที่ยาวที่สุดเนี่ยจะอยู่หน้าเรา
อืม
นะครับแล้วก็จะ L เป็นตัวขวาสั้นๆด้านขวามือ
ครับ
นะครับเขาก็จะจัดนั่งคุยประชุมกันที่บริเวณด้านล่างเนี่ยนะครับพี่แจ็คก็
ครับ
โอเคตะเตรียมมาเรียบร้อยแล้วว่าจะไปเริ่มที่ห้องไหนห้องไหนห้องไหนก่อนนะครับ
ครับ
คราวนี้เอ่อ เรื่องเล่าเนี่ยต้องการสื่อให้เห็นว่าเออมัน มันจะมีห้องอะไรบ้างที่มันพิเศษพิเศษเนาะในมหาลัยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลือกที่จะเป็นห้องทดลอง
อืม
ของมหาลัย นะครับคราวนี้ทีมงานก็ ขึ้นไปถ่ายทำห้องทดลองนี้อยู่ชั้นสาม
ครับ
นะครับก็ขึ้นไปถ่ายทำที่ชั้นสามห้องทดลองปรากฏว่าขึ้นไปห้องทดลองเนี่ยถ้าเรานึกภาพตามไปเนี่ยนะครับห้องทดลองนี่เป็นห้องที่เหมือนใส่โหลดองอ่ะ
อืม อืม
ดองนู่นดองนี่ดอง
อาอา
ดองพวกสัตว์อะไรเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับที่ที่มันที่มันตายไปแล้ว
อา ครับ
คราวนี้มันจะมีตู้บานหนึ่งตู้ใบหนึ่งนะครับเป็นตู้เป็นตู้ประตูประตูกระจกเปิด
อา
และข้างในเนี่ย ก็จะเป็นตัวเอ่อเป็นอะไรที่สตาร์ฟสตาร์ฟไว้อะ
ครับ
แห้งๆจะไม่ได้อยู่ในโหลน้ำอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ก็จะวางวางไว้แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็นรูปคล้ายๆรูปเด็กทารก
อืม
คล้ายๆจะเป็นเด็กทารกขนาดเล็กอะไรเงี้ยนะครับ
อา
คราวนี้พอตอนที่ถ่ายทำเนี่ยเขาก็ถ่ายทำที่ที่โต๊ะทดลองนี่แหละ
ครับ
แต่ด้วยความที่ทีมงานเนี่ยในทีมถ่ายเนี่ย ต้องการที่จะให้สื่อให้เห็นว่าเออมันห้องนี้คือห้องทดลองที่มีความ ก็เรียกว่ามีความน่ากลัวหน่อยๆอะไรเงี้ย
อาอามีพวกโทษนะเด็กดอง นู่นนี่นั่นดองอยู่ในโหลผมเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้โอ้น่ากลัวนะ
อืม อ่าก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
เออๆๆ
มันไม่มีเด็กดองในโหลเพราะมันมันไม่ได้เป็นคณะแพทย์นะครับ
อาๆอืมๆๆ
ก็ตัดสินใจไปเอาไอ้เนี้ยไอ้
อืม
รกเด็กหรือว่าเด็กเนี่ยเนี่ย
โอ้โฮ
มาตั้งบนโต๊ะเลย
อา
คือไม่รู้เซตยังไงอะนะผมผมอาจจะนึกภาพตามไม่ทันแต่รู้ว่า
ครับ อา
เซตเมื่อเพื่อเป็น prop อะ
ครับ
เดี๋ยวเป็น prop ในการถ่าย
อืม
อะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่าเห็นเป็นของเล่นกัน
ครับ
คือตอนนั้นอาจารย์เขาเล่าว่าทุกคนเห็นเหมือนของเล่นก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม
ก็คิดว่ามันเป็นของที่ตายไปแล้วอะไม่ได้มีอะไร
ครับ
ก็เซตเป็น prop ถ่าย โอเคทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปนะครับ ระหว่างที่ถ่ายอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันไฟดับทั้งตึกเลย
อืม
พึบ ไฟติดขึ้นมาอีกทีเนี่ย ตัว prop ที่เป็นรกเนี่ย มันล้มลง
ครับ
คือมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนลักษณะคือเปลี่ยนเป็นทิศอะไรเงี้ยประมาณอาจารย์เขาเล่าให้ฟังว่ามันกลิ้งหรือมันอะไรสักอย่างเนี่ยไปตำแหน่งหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งผิดจากตำแหน่งที่วางไว้ ก็โอเคอ่ะไม่เป็นไร ทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปจนถ่ายเสร็จ ซึ่งซึ่งไอ้หนังสั้นจริงๆมันใช้เวลาถ่ายไม่นานอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า
อืม
ทำแค่ส่งอาจารย์ไม่ได้ไม่ได้ทำ production อะไรใหญ่โต
อืม ครับ
พอถ่ายเสร็จก็เก็บของทุกอย่างเรียบร้อยก็เก็บเก็บข้าวเก็บของนะครับ ก็เอาย้ายของที่ใช้ถ่ายทำเนี่ยลงมาไว้ข้างล่าง พอระหว่าง
อืม
ที่ลงมาข้างล่างเนี่ยมันยังมีซีนที่ยังต้องถ่ายต่อ
อืม
แต่ว่าทุกคนหิวละ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเนี่ยจะขับรถไป ไปทาน
อา
ข้าวกันก่อนที่ตลาดโต้รุ่ง
ครับ
ซึ่งห่างจากมหาลัยเนี่ยไปประมาณเกือบเกือบ เจ็ดถึงแปดกิโลโดยประมาณ
อืมอืม
นะครับก็ไม่ไม่ได้ไกลมากก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทั้งหมดแปดคนก็สี่คัน
ครับ
นะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไปถึง <coughs> ระหว่างทางเนี่ย ตัวอาจารย์ก็มีเพื่อนที่ไปด้วยกันเป็นผู้หญิง
อืม
นะครับซ้อนไปด้วยอะไรเงี้ย ก็ไปพอระหว่างทางปุ๊บเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็ท่านบอกอาจารย์บอกเอ้ยโทษที
อืม
พอดีเราเนี่ย หาโทรศัพท์ไม่เจอ
อืม
ก็ทั้งหมดก็หยุดเนี่ยนะครับหยุด
ครับ
แล้วก็ช่วยกันหาว่าเอ๊ะอยู่ที่ใครยังไงหรือเปล่าก็โทรเข้าดูก็ติด
อืม
เอ๊ะไม่เจอ
ครับ
เข้าใจว่าน่าจะอยู่ที่ที่มหาลัย
อืม
นะครับเพราะว่าเอ่อโทรศัพท์เนี่ยทุกคนนะตั้งเป็นแบบสั่นในเวลาถ่ายเนาะ
อืมอืม
มันก็จะตั้งแบบสั่นเพราะฉะนั้นทุกคนก็เช็คดูแล้วเอ้ยทุกคนมีสั่นหมดแต่ว่าไม่เจอของ ของผู้หญิงคนเนี้ยที่สั่นเนี่ย
อืม
<coughs> ไม่เจอ ก็เลยบอกว่างั้นอีกสามคันเนี่ยเดี๋ยวไปไปที่ร้านเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับไป ไปเอาของที่ที่มหาลัยกับเพื่อนเองอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ตัดสินใจนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับไปที่มหาลัย
อืม
คราวนี้ก็เริ่มไล่หาจากชั้นล่างไปนะครับวิธีการหาก็คือโทรเข้า
อืม
ก็โทรเข้าเช็คไปเรื่อยๆเอ๊ะ ไม่เจอฮะ
ครับ
แต่ข้างล่างมันก็ยังสว่างนะมันก็ยังเป็นไฟนีออนยังสว่างแต่ข้างบนเนี่ยมันไม่สว่างแล้ว
อืม
มันก็จะมืด มืดเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับไฟเนี่ยมันจะถูกถูก control โดยโดยคนที่ดูแลตึก
อืม
เราไม่สามารถไปเปิดเองอะไรเองได้อะไรเงี้ยนะครับเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นระบบ
ครับ
เพราะอาจารย์ก็บอกว่าเดินขึ้นไปเปิดสวิตช์ไฟก็ไม่ติด
อืม
หรือไฟทางเดินเลยไม่ติดก็เดินขึ้นไปครับเดินขึ้นไปชั้นสอง อันนี้ตัวอาคารนะครับอาจารย์มันเดินบันไดขึ้นไปเนี่ยหนึ่ง step จะเป็นจุดพัก
อืม ครับ
แล้วก็หนึ่ง step ถึงจะถึงอีกชั้นหนึ่งนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
พอถึงอีกชั้นหนึ่งเนี่ยตรงปลายบันไดเนี่ยมันก็จะเป็นห้องน้ำเลย
อืม
มันจะเป็นห้องน้ำเลยแยกทั้งเอ่อแยกแยกทั้งสี่ชั้นเลยครับแต่ว่าจะแยกชายหญิงสลับกัน
ครับ
อ่า คราวนี้เอ่อเขาก็เดินขึ้นไปที่ชั้นสาม
อืม
จุดที่ถ่ายห้องที่ถ่าย ปรากฏว่ากำลังเดินแล้วก็เลี้ยวไปคือคงใช้ โทรศัพท์เนี่ยเปิดไฟฉายนะครับแล้วก็เดินไปแล้วก็พยายามโทรไปในตัวเพราะว่านอกเหนือจากการสั่นแล้วเนี่ย
อ่าๆครับ
เรามีโอกาสที่จะเห็นอีกอย่างนึงคือแสงโทรศัพท์
อืม
แสงหน้าจอมันติดมันก็ยังไงต้องเห็น
อืม
เพราะมันมืดนะครับ
ครับ
ก็มุมหนึ่งเขาก็คิดว่าดีเพราะว่าเขาก็คุ้นเคยสถานที่ไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวจนแบบว่าเดินไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็โทรไประหว่างที่โทรก็โทรไปโทรไปปรากฏว่า เอ่อโทรศัพท์เนี่ยมันติด
อืม
แต่แสงไฟเนี่ยที่มันกระพริบเนี่ย
อืม
มันดันอยู่สุดทางเดินที่เลี้ยวไปทางด้านขวาของชั้นสาม
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ห้องที่ถ่าย
อา
เพราะว่ามันเดินต้องเดินเลยห้องที่ถ่ายไปนะครับ
อา
แต่ว่ามั่นใจว่าไม่ได้ไปตรงนั้นแน่นอน
อา
ก็เลยตัดสินใจ เลี้ยวที่ห้องที่ถ่ายก่อน
ครับ
แล้วก็โทร
อืม
ปรากฏว่าระหว่างโทรพี่แจ๊ค มันก็เห็นแสงไกลๆนั่นแหละ
อา
ซึ่งซึ่งก็มั่นใจว่าน่าจะใช่
อา
แต่ระหว่างที่กำลังจะเดินไปหาแสงเนี่ยออกจากกำลังจะออกจากห้องนะฮะยังไม่ได้ออกจากห้องกำลังจะออกจากห้องเนี่ย
ครับ
เพื่อจะเดินไปหาแสงนั้นเห็นแล้วว่าแสงอะใช่แน่
อืม
ปรากฏมีคนปลายสายรับสาย
อืม
แต่ไม่พูด
อืม
ก็แบบทางนี้ก็ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไป
อืม
เอ๊ะฮัลโหลฮัลโหลไปก็ไม่ได้ยิน ก็เลยว่าเอ๊ะยังไง
อืม
จนสายมันตัด ก็เดินไปที่ตำแหน่งเดิมแล้วก็โทรใหม่
อืม
แต่รอบเนี่ยมันไม่เห็นแสงไฟกระพริบ
ครับ
เออมันก็มันก็แปลกมากเพราะเมื่อกี้โทรมามันน่าจะใช่
อา อา
คือแสงไฟกระพริบมันหรือมันอาจจะเป็นแสงสะท้อนในมุมในมุมของอาจารย์ตอนนั้นนะครับ
ครับ
เราคิดว่าเอ้ยมันเป็นแสงสะท้อนจนทำให้เราตามองว่ามันใช่อะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
เออก็ยืนอยู่หน้าห้องตรงนั้นแหละแล้วโทรใหม่ดูว่ามันอาจจะหล่นเพราะด้วยความที่มันสั่น
อืม
อาจจะหล่นลงไปหรืออะไรเงี้ย ก็มองไปในห้องมันคือห้องเนี่ยมันเป็นบานเกล็ด
อืม
ก็จะมองเข้าไปได้ก็มองไปเอ๊ะไม่เจอฮะ
ครับ
ก็พยายามกดเรื่อยๆนะครับพี่แจ๊ค
อืม
พอกดเรื่อยๆเนี่ยกำลังเดินกลับ กำลังจะเดินกลับไปจะลงนะครับ
ครับ
กดไปทีนึงเนี่ย คราวนี้มีคนรับ
อืม
มีคนรับแต่ปลายสายเนี่ยมันเป็นเสียง บีบแตรแป้น
อืม
แล้วก็ตัดไปเลย
อืม
เออเขาก็ตกเขาก็งงอาจารย์ก็งงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อา
โทรใหม่
ลุ้นเหรอ
พอโทรใหม่เนี่ย
อืมอืม
มันเห็นแสงคือเขายืนอยู่ปลายตึกที่เป็น
อืม
ช่วงสั้นนะนะครับแต่ตรงปลายฝั่งเนี้ยมีบันไดลงนะแต่เขาปิดไว้เขาปิดเป็นเหมือนประตูเหล็กนะครับต้องเดินกลับไปทางเดิมคราวนี้โทรไปอีกครั้งอะพี่แจ๊คปรากฏว่ามันมีแสง
อืม ครับ
เหมือนเดิมเลย
อืม
แต่อยู่ชั้นสองตรงห้องน้ำ
ครับ
เขาก็โทรไป
อืม
เฮ้ยใช่ใช่แน่ คืออันเนี้ยอันเนี้ยแสงเนี้ยน่าจะใช่แน่เพราะว่า ประตูห้องน้ำมันเปิดอยู่แล้วมันเห็นชัดว่ามีแสงกระพริบ
อา
ใช่แน่
ครับ
โทรไประหว่างที่โทรไปแล้วก็เดินไปด้วยก็คุยกันไปเฮ้ยเจอแล้วว่ะโทรศัพท์ไม่น่าหายอะไรเงี้ยใช่ไหมปรากฏว่าปลายสายมีรับครับ
อืม อืม
มีคนรับมีคนกดรับ และเป็นเสียงก๊อกน้ำ
อืม
ก็ฟังเฮ้ย แล้วก็สะกิดให้เพื่อนผู้หญิงเนี่ยเฮ้ยหยุดก่อน
อืม
ได้ยินเสียงว่ะ มีคนรับแล้วมีก๊อกน้ำด้วยว่ะ แล้วอาจารย์คนนี้เขาพูดเลยบอกเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอะไรเงี้ยพูดใส่โทรศัพท์ให้มันดังๆนะครับ ดังๆคือรู้สึกว่ากลัวละอันนี้รอบเนี้ยกลัวละ ก็พยายามพูดให้มันดังๆเข้าไว้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ปรากฏว่า ปลายสายอ่ะมันก็วางสายอีก
อืม
คราวนี้ใจเขาเริ่มไม่ดีแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรเงี้ย ก็เดินไปแหละยังไงก็ต้องไปดูตรงที่
อืม
ที่ชั้นสองให้ได้โทรอีก
ครับ
พอระหว่างที่โทรเนี่ยพี่แจ็ค ถ้าเรานึกภาพตัวโทรศัพท์ที่มันวางอยู่บนซิงค์น้ำที่เป็นเหมือนหินอ่อนอะ
อืม
ถ้ามันตั้งสั่นมันจะดังคลืด คลืดอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนเราจะได้ยินอะ ระหว่างที่เดินลงจากชั้นสามเพื่อลงไปชั้นสองเนี่ย
อืม
ก็กดโทรศัพท์เข้าไปอีกปรากฏมันดังพี่แจ็ค
ครับ
แต่รอบนี้ไม่มีแสงนะ
อืม
เพราะมันอาจจะเป็นมุมมุมที่บังกันอยู่ แต่ว่าได้ยินเสียง
อืม
คลืด
อืม
คลืดเขาบอกมั่นใจละใช่โทรศัพท์แน่นอน
ครับ
เข้าเดินเข้าไปเลยแบบพรวดเลยนะผลักประตูปึ้ง
เออเออ เออ
ไม่เจอโทรศัพท์
เออ
แล้วสัญญาณโทรศัพท์ก็ถูกตัดไปเหมือนเดิมเลย
อืมอืม
คราวนี้ไอ้เอาไงดีว่ามันมันเริ่มไม่ปกติแล้วมันเริ่มผิดปกติมากแล้ว
ครับ อืม
ตัดสินใจเลย เดินหามันขึ้นไปชั้นสามทีหนึ่งแต่ระหว่างที่กำลังจะเดินย้อนกลับไปพี่แจ๊ค ปรากฏว่ามีโทรศัพท์เข้า
อืม
เป็นกลุ่มเพื่อน เอ่ออีกอีกหกคน
ครับ
ที่อยู่ที่กำลังไปกินข้าวเนี่ยบอกเฮ้ย มานี่ด่วนเลย
อืม
มีเรื่อง มีเรื่องมีเรื่องตามมานี่ด่วนเลยแล้วก็ไปเจอที่โรงพยาบาล
ครับ
โรงพยาบาลนี้ก็จะห่างจาก ห่างจากจุดกินข้าวนั้นไปอีกหน่อยไม่ไกลมากนะฮะ
อืมอืม
ก็บอกเฮ้ยมันเกิดเรื่องว่ะก็เลยบอกเพื่อนผู้หญิงนะเฮ้ยมันเกิดเรื่องว่ะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวชวนเพื่อนมาเอาอีกทีก็ได้
อืม ครับ
ปรากฏว่าก็ขับไป ไปถึงโรงพยาบาลนะครับ ก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เพื่อนก็บอกว่าเออเมื่อกี้อ่ะ กำลังนั่งกินข้าวกำลังจะสั่งข้าว แล้วปรากฏว่าไปกันหกคน
อืม
แล้วคนเสิร์ฟอ่ะเขาเสิร์ฟจานมาเจ็ดใบ
เกินมาหนึ่ง
เกินมาหนึ่ง
เออ
เออไอเนี่ยไม่เท่าไหร่เขาบอกไอเนี่ยไม่เท่าไหร่
อืม
แต่ไอเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย
อืม
มันนะจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ฝั่งตรงข้าม
ครับ
ฝั่งตรงข้ามร้านซึ่งทีแรกเนี่ย มันไม่มีที่จอดมันมันขาดที่จอดหนึ่งคันนะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจอดฝั่งตรงข้ามก็ได้
อืม ครับ
แต่เขาเขาเดินกลับไปเอาไอ้รถมอเตอร์ไซค์ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย แล้วกำลังกำลังจะ บิดเพื่อกลับรถมาอีกฝั่งหนึ่ง ปรากฏว่ามีเด็กวิ่งตัดหน้ารถ มอไซค์ก็เลยเกิดอุบัติเหตุล้มลง
อืมอืม
อย่างแรงนะครับก็ล้มลง
ครับ อืม
แต่ที่สำคัญคือ ที่เพื่อนที่มอไซค์ล้มเนี่ย
อืม
พูดอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืมอืม
ไอเด็กคนเนี้ย มันวิ่งถืออะไรไม่รู้มาด้วยก็ไม่รู้มันเป็นแสงกระพริบกระพริบ
อืม ครับ
มันเลยเห็นเด็กคนนี้เพราะเด็กคนเนี้ยเขาบอกว่าเห็นมันแค่ตัวดำ
อืม
แต่สิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือแสงที่มันกระพริบในมือ
ครับ
และตอนที่มันก่อนที่มันจะชนเนี่ย คือมันบีบแตรไล่เด็กคนเนี้ย
อืม
คือคิดว่าน่าจะชนแน่ๆแล้วก็เลยบีบแตร
อืม
แล้วก็พอชนปุ๊บเด็กคนนี้ก็หายไป
ครับ
ก็ไม่เจอเด็กคนนี้นะครับ ประจวบกับที่อาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ป่าวะหันไปมองหน้าเพื่อนผู้หญิงเฮ้ยมันใช่ป่าวะเสียงแตรที่เราได้ยินกับที่มันบอกว่ามันบีบแตรเด็ก
อืม อืม ครับ
เอ๊ะมันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
อืม
ถึงขั้นตอนที่จะต้อง คราวนี้ถึงตอนที่จะต้องกลับไปแล้วไปเอาโทรศัพท์
ครับ
ปรากฏว่าอาจารย์กับเพื่อนนี่ก็ตัดสินใจไม่เอาดีกว่า
อืม
ตัดสินใจแล้วไม่เอา เพราะว่า เรื่องที่เพื่อนเจอก็ก็เหมือนจะสอดคล้องกับสิ่งที่เขาได้ยินในโทรศัพท์
ครับ
แล้วก็กับ ความน่ากลัวที่มันเกิดขึ้นความแปลกที่มันเกิดขึ้นอะไรหลายๆอย่าง
อืมอืม
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่กลับ
อืม
เดี๋ยววันรุ่งขึ้นค่อยไปเอา
ครับ
ปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นไม่ใช่ <coughs> เอ่อ อาจารย์กับเพื่อนเนี่ยแล้วก็สองสามคนก็ไปเอาปรากฏว่ากำลังเดินไปที่ที่ตึกที่ถ่ายทำเนี่ยนะครับ
อ่า อืม
อาจารย์ก็เรียกทั้งหมดเนี่ยมา
ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาที่ดูแลห้องทดลอง ก็เรียกทั้งหมดเนี่ยมาแล้วก็พูดคุยว่าเมื่อคืน พวกเธอขออนุญาตมาถ่ายทำที่นี่ใช่ไหม
เออ
ทั้งหมดก็บอกใช่ใช่ครับ
อ่า
ก็ทุกคนก็ขออนุญาตปกติพวกเธอเล่นพิเรนอะไรกัน
อ่า
อาจารย์ก็ถาม
อ่า
บอก พิเรนอะไรพิเรนอะไรครับอาจารย์อะไรเงี้ยอาจารย์ก็บอกว่า ใครเอา โทรศัพท์มาไว้ในตู้
อืม
แล้วในตู้นั้นมันวางอยู่บนตัว เด็กที่สตาฟ
อืม
อาจารย์บอกทำนี้ไม่ได้
อ่า
นี่ถึงกำลังทำลายของ ของมหาลัย
ครับครับครับ
อะไรเงี้ย ปรากฏว่าโทรศัพท์อะอยู่ที่ตัวเด็ก
เฮ้ย
โทรศัพท์ที่หายอะครับอยู่ที่ตัวเด็ก
อ่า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 
แล้วอยู่ในตู้ด้วย
เฮ้ยเข้าไปได้ยังไงวะเออ
เออ เนี่ยเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
เออ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเข้าไปได้ยังไง
ไม่รู้
เฮ้ย
เพราะว่าตอนตอนเก็บเก็บแค่เด็กไม่ได้เก็บโทรศัพท์ไว้
อืม อืม อืมอืม หรือเผลอหรือเผลอหยิบติดไปด้วยมันก็
เออ มันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าโทรศัพท์ก็ก็เอาจริงก็ไม่ได้เล็ก
เออเออ เออ
แต่ผมโทษทีผมไม่ได้ถามว่ารุ่นอะไร
เออ เออเออ
แต่ว่าเขาบอกมันไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่มีทางจะเอาเข้าไปอยู่คือพี่แจ็ค
อืม
เมื่อกี้ที่เราเล่ากันเนี่ยก็คือตัวทารกเนี่ยที่หรือว่าตัวตัวเอ่อเด็กที่ถูกสตาฟเนี่ย
อืม อืม
เขาอยู่ในสภาพงอขดงอ
อืม
คือแขนจะพับเข้าหาหน้าอก
อืม
ขาจะพับเข้าหากันนึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่โทรศัพท์เนี่ยถูกเหน็บอยู่ในแขนนะ
โอ้โห
ที่อาจารย์เขาบอกเนี่ย
หรือว่า
มันถูกเหน็บอยู่ข้างในนะ
เหมือนแบบเหน็บหนีบนึกภาพเด็กได้ของเล่นหนีบไว้
อ่า
แล้ววิ่ง
ใช่
วิ่งไปนู่นไปนี่วิ่งให้ตามอ่ะ
ใช่ ใช่
เฮ้ย เออถ้านึกภาพตามอย่างนั้นน่ะน่ากลัวนะ
เออ ครับ
ถูกไหมเหมือนเหมือนเหมือนเออเขาเขามองเขามองว่ามันมันเป็นของเล่นน่ะแล้วก็นานๆทีจะมีคนมาให้เล่นสักทีหนึ่งเขาเลยเล่นด้วย
ผมฟังแล้วผมว่าน่ากลัว ครับ ใช่ ใช่
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้โหประวัติความเป็นมาตำนานต่างๆของสถานที่ผมว่ามันคงมีเยอะแหละ
ผมก็ถามนะครับ
อืมอืม
ด้วยความที่เราก็อยากรู้เนาะเราก็สไตล์เราอยากรู้อยู่แล้วนะแจ็ค
อืม อืมอืม
ก็ถามเลยว่าห้องนั้นอยู่ตรงไหน
เออ
ผมอยากดูเลย
โอ้โห
คืออารมณ์ผมอยากดูเลย
อยากเดินไปดูเลยเหรอ
คือไปให้เห็นเลยเพราะมันกลางวันเราเราไม่ดูดูก็ไม่น่ากลัวผมว่าอยากเดินไปดู
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่าอาจารย์ก็บอกว่าคือร่างพวกเนี้ยหรือว่าอะไรพวกเนี้ยคือพอถึงระยะเวลาหนึ่งเขาก็จะฌาปนกิจไปแล้ว
อืม
มันก็จะไม่ได้เห็นแต่
อืม
ได้เห็นตู้นั้นตู้ใบนั้นจริงๆเออตู้ใบนั้นก็
อืม ครับ
ผมว่า เออมันมันก็ดูมันก็ดูขนลุกกันนะ
เหมือนมันมีอะไร
เพราะมันตั้งอยู่โดดๆเลยใช่มันตั้งอยู่โดดๆเลยกากแบบ
เออเออ
คือติดผนังห้องก็จริงแต่มันอยู่โดดโดดเดี่ยวเลยอะในตู้แบบ ไม่ซึ่งไม่น่าแบบเอออะไรเงี้ย
คือของบางอย่างแค่มองด้วยสายตาพี่เด่นผมเชื่อว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างบอกได้ว่าเหมือนจะมีอะไร
อืม อืม
เหมือนกับตู้นี้ถูกไหม
มันจะมีอะไร ใช่ใช่ใช่เหมือนตู้นี้
เออ ครับ
แล้วสภาพอาคารแต่อาคารเขาเขาใหม่ขึ้นแล้วนะเขาบอกเขารีโนเวทแบบมันก็ดูแบบทันสมัยแล้วอะมัน
อืม อืม ครับ
มันไม่มีหน้า บานเกล็ดหน้าต่างหรืออะไรที่ทำให้ให้ดูหลอนๆหรือว่าห้องน้ำที่จะดูเปลี่ยวๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อืมก็ไม่ขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม มหาวิทยาลัยทุกที่เอาจริงๆและยิ่งเป็นของ รัฐบาล
ครับ
ส่วนมากอะครับมันก็จะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานแล้วก็มักจะมีเรื่องเล่ามีตำนาน
อืม
มีพูดตรงๆว่าเรื่องผีเนี่ย เยอะมาก
ครับ อืม
เออนะครับอยู่ที่ว่าการเล่าของเขาการถ่ายทอดของเขาการส่งต่อเรื่องเล่าของเขาเนี่ยจะถูกส่งมาแบบไหนแต่มีทุกที่
ครับ ครับ
เออนะครับแล้วยิ่งกลางวันกับกลางคืนผมว่ามันคนละโลกมันคนละบรรยากาศกันถูกไหมพี่เด่น
ถูกต้องครับ
เออนะครับนั่นคือ
คือความน่ากลัวมันมันมันต่างกัน
อืม จริง กลางวันเนี่ยเดินได้ชิวๆแหละแต่พอกลางคืนนะผมว่ามันไม่ใช่ละ
ครับ ครับ
เออ
ยิ่งถ้าเราไม่คุ้นด้วยเนี่ยยิ่ง ยิ่งจะดูน่ากลัว
ถูกต้องนะครับเอานั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะนะผีนะ
ครับ นี่แค่เป็นหนึ่งเรื่องนี่แค่เป็นหนึ่งเรื่องอ่าผมบอกไว้ก่อน
มีนี่เป็นหนึ่งเรื่องคือยังไงอ่ะ
คือวันนั้นไปมันหลายเรื่องทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษา
อืม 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 อ๋อแสดงว่าวันนั้น
ผมเลยบอกว่า
วันนั้นพี่เด่น
ให้เบอร์โทรไปเลย
พี่เด่นเก็บมาหลายเรื่องเลยเหรอ
เก็บมาหลายเรื่อง
พี่เด่นพูดมาอย่างนี้แสดงว่ายังมีเรื่องต่อๆไปแสดงว่าพี่เด่นจะไม่หายไปนานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่รู้ นี้นี้นี้ต้องบอกว่า
อืม
ขอคือต้องขออภัยทั้งพี่แจ็คแล้วก็ท่านผู้ฟังแล้วก็
ครับ ครับ
ตักด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
หลายๆคนด้วยพี่ชายหรือใครด้วยอะไรเงี้ย
อืม
คือด้วยความที่มันยุ่งมากจริง
นั้นรู้รู้เข้าใจอืม
แล้วก็ แล้ววี่เนี่ยก็นัดผมล่วงหน้าเนี่ย สองอาทิตย์เดี๋ยว
อืม
นิดนึงก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ย วี่โทรหาผมตั้งแต่ ปีใหม่
อืม
บอกพี่ขอ
อืม
ขอขอมันขอทุกอาทิตย์พี่แจ็คเชื่อไหม
ครับ
มันทักมาทุกอาทิตย์
เออ
จะบอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้กูไม่ว่างอะไรเงี้ย
เออพี่เด่นงานยุ่งจริงงานยุ่งจริง
เออแล้วมันก็โทรมา
เออ
ไม่ไม่อ่านไลน์กูใช่ไหมโทรมา
พี่มันไอ้ไอ้นี่มันขี้ตื้อมันขี้ตื้อ
เออไอ้ยี่เต๋อไอ้ยี่เต๋อไอ้ยี่เต๋อ
เออ มาต้องบอกนะคุณผู้ชมผู้ฟังคือเขาเขาอาหลานกันอาหลาน
เนี่ยอาหลานกัน
เนี่ยพี่พี่ไปพอมันนับมันเป็นหลานอะมันไม่เกรงใจพี่ละ
เออมันไม่เกรงใจเลยนะ เออ
มันใส่พี่ยับเลยบอกให้มันตามได้มันตามอ่ะ
เออ บาง บางทีไม่ได้ส่งข้อความอะไรมานะส่งเลขบัญชีมา
ครับ
บอกส่งไปทำไมวะ
เออ มันกลัวประสาทพี่
เออ
นะพี่เด่นทำงานเยอะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
เออมันมาสั่งเออ ครับครับเช่นกันครับพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวมีโอกาส
ครับผม ครับ
แวะเวียนไป
ครับ
เหมือนเดิมนะครับ อ่าเรายังมีภารกิจที่ติดค้างกันไว้เยอะพอสมควรเลยนะครับ
เยอะเยอะมากเยอะมากพี่จริง
ใช่ใช่เพราะว่า ยูริ เป็นยูริอยู่
ๆโอ้โหนี่ยังไม่ได้ตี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 ยูริกันเลยอ่ะ อ่า
เออโหยังเป็นยูริอยู่นะยังเป็นยูริอยู่นะโอ้โหชอบผมชอบแอลเข้าฐานนะ
ครับ ยัง ยูริอยู่ <laughs> เออพี่
สร้างหมาไว้รอเลยนะ
เอาหมาส่งหมาไปกัดเลย
ส่งหมาไปกัน
เออพี่เด่นยังไงขอบคุณมากที่วันนี้แวะเวียนมาทำให้ได้ยินเสียงแล้วก็หายคิดถึงแต่ถ้า
เออก็ ได้ ได้ครับได้ครับ
เห็นหน้ากันเจอหน้ากันจะจะหายคิดถึงกันมากกว่านี้ว่างๆ
โอ้โห
เจอกันนะพี่นา
ได้ครับดีใจมากนะครับที่มีโอกาสคุยกับพี่แจ็คแล้วก็มีโอกาสได้มาถ่ายทอด
ครับผม ครับ ครับ
ประสบการณ์ถึงแม้จะเป็นของคนอื่นนะครับให้กับ
ครับ
เพื่อนๆนะครับพี่น้องใน Ghost Radio ได้ฟังกันนะครับให้หายคิดถึง
ครับผม ครับผม
หายคิดถึงพี่แจ็คหายคิดถึงผมที่มาแซวๆกันเนี้ยนะครับ ให้หายคิดถึงอารมณ์แบบนี้บ้าง
นะพี่เด่นนะรอเล่นการ์ดเกมอยู่นะท่านเจ้าพระยานะ
ได้ครับเฮ้ยผม อ่าผมรอติดตามบ้านโชคดีด้วยนะ
ครับ เร็วๆนี้เร็วๆนี้วันที่หกเสาร์หน้าได้ดูแล้วพี่
อ่า อ่าผมรอติดตามอยู่
ได้ครับพี่เด่นขอบพระคุณคร
ได้ครับ ได้คัรับได้ครับยินดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส